ซึ่งเป็นสุดยอดนักลงทุนระดับโลกเลยนะครับ ก็ถือหุ้นมาตั้งนานแล้วนะฮะ พอไปดูยอดขายปรากฏว่ายอดขายของ บี วาย ดี เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ นั่นก็แปลว่า บี วาย ดี กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับที่สองของจีน ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของจีนนั้นถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ามาตรการปิดเมือง หรือว่ามาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แน่นอนครับจะกระทบต่อห่วงโซ่อุปทาน และกระทบความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวจีน แต่จุดที่น่าสนใจคือ บี วาย ดี เนี่ยสามารถขายรถยนต์โดยสารพลังงานใหม่นะซึ่งก็รวมไปถึงทั้งรถยนต์ไฮบริดแล้วก็รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ไฟฟ้า ได้สูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คัน ในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามข้อมูลจากสมาคมรถยนต์ส่วนบุคคลของจีนนะครับ ยอดขายนี้แหละครับที่ทำให้ บี วาย ดี ครองอันดับที่สองในตลาดรถยนต์นั่งโดยรวมของจีนครับ รองจาก เอฟ เอ ดับเบิลยู Volkswagen ซึ่งก็เป็นบริษัทร่วมทุนของผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเยอรมนีในประเทศจีนนั่นเองครับ ซึ่งค่ายนี้เขาสามารถจำหน่ายรถแบรนด์ Audi แล้วก็ Volkswagen ซึ่งมียอดขาย หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็ เก้า คันในเดือนก่อนหน้านั่นแปลว่าตัวเลขเริ่มที่จะใกล้เคียงกันแล้วนะครับโดยยอดขายของ บี วาย ดี ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพิ่มมากขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ ในขณะที่ค่าย เอฟ เอ ดับเบิลยู Volkswagen ลดลงไปร้อยละ สิบจุดหก จากปีก่อนหน้า ส่วนค่าย Geely ครับ ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับที่สามของจีน เมื่อมีการจัดอันดับจากยอดขายรถยนต์นะครับ ซึ่งมียอดขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยสิบห้า คัน ในเดือนพฤษภาคม ตัวเลขนี้ลดลงครับ ลดลงมากถึงร้อยละ สิบสี่จุดห้า แต่ยอดขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลของ บี วาย ดี นี่ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ เมื่อเทียบจากปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้ว บี วาย ดี ยังอยู่อันดับที่ สิบสาม เลยนะครับดังนั้นก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์สองได้ไม่ธรรมดา แต่ต้องรอดูนะครับว่าจะยืนระยะได้นานสักแค่ไหนนะครับเพราะเรื่องของรถยนต์ อี วี ยังคงเจอปัญหาความท้าทาย